สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับนี่จะมารีวิวนะครับเทรลเลอร์สองขนาดสองสีพร้อมใช้งานพร้อมส่งทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นสีเขียวมิ้นนะครับมาในขนาดกว้างอยู่ สอง เมตรยาว สี่ เมตร สูงเมตรหนึงนะครับสลักคัสซีจะเป็นคัสซีหนาสี่ทับหลังหนาสามนะครับ คันนี้กับรุ่นบรรทุกอยู่หกถึงแปดตันนะครับนี่อีกรุ่นหนึงนะครับก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับใส่สำหรับรถอ่าสามสิบหกแรงฮอดห้าฮอดเจ็ดสิบแรงนะครับตัวนี้ ก็เป็นขนาดไส้ที่อ่าสำหรับอ่าครอบครัวนะครับกำลังดีเลยนะครับตัวนี้ อีกรุ่นหนึงนะครับจะเป็นขนาดค่อนข้างง่ายขึ้นมานะครับ จะเป็นอ่าขนาดอ่าคัสซีหนา อ่าห้าทับหลังหนาซีนะครับ ขนาดกว้างอยู่สองเมตรยี่สิบยาว อ่าห้าเมตรสูงเมตรหนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเพาเอฟนะครับก็ถือว่าขนาดค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ตัวนี้การบรรทุกอยู่สิบถึงสิบห้าตันนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่กำลังมองหารถเทรลเลอร์ไว้ใช้งานนะครับบรรทุกอ้อยบรรทุกมันไว้ใช้งานนะครับ ตอนนี้กับสินค้าพร้อมส่งเลยนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมส่งนะครับ ทางร้านกะมีบริการทั้งเงินสดและกะเงินผ่อนนะครับ มีบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับรายละเอียดการผ่อนนะครับและทางร้านจะแบ่งจ่ายเป็นเงินสองงวดกับสามงวดนะครับ นี่นะครับ เพื่อ เอฟ ซี สนใจนะครับกับแบ่งจ่ายเป็นเงินสองงวดหรือว่าสามงวดได้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อยากเบิ่งสินค้าที่ร้านนะครับร้านทรัพย์รุ่งโรจน์กะอยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองแวงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ หก สาม หก สี่ ห้านะครับ อีกเบอร์กับศูนย์ แปด แปด สาม ห้า แปด หก สอง สอง แปด ผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์ยินดีให้บริการครับ แล้วก็สินค้ากับมีรับประกัน หก เดือนนะครับเออรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับตัวนี้ นี่นะครับ โอ้จำจำเลยนะครับ ตัวนี้สองสองสีเลยนะครับ สีเขียวมิ้นกับสีแดงนะครับ นี่เบิ้งเรารอบคันนะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณกับคุณสลากายตามรับชมครับ